สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่องmoln 2003 นะครับ สวัสดีครับผม วันนี้นะครับเรามีพระเครื่องนะครับ มาให้ทุกท่านได้ชมอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเป็นพระที่ ตอนนี้นะครับเป็นกระแส ร้อนแรงมากๆครับแล้วก็เป็นพระที่น่าเก็บ อีกรุ่นหนึ่งนะครับของหลวงพ่อนะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับเราจะมาพูดใน เรื่องของสมเด็จ สายรุ้งของหลวงพ่อขอมแห่งวัดไผ่โรงวัว จังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองครับ ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าพระรุ่นนี้นะครับมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆนะครับ แล้วก็พระรุ่นนี้ครับจะไม่เหมือนกับรุ่นอื่นนะครับ เพราะว่ามีหลายพิมพ์นะครับ มีทั้งลงกุและไม่ลงกุนะฮะแล้วก็มีการปั๊มที่ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราได้นำ3พิมพ์นะครับที่ผมได้เก็บสะสมไว้นะครับ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ซึ่งณตอนนี้นะครับกระแสแรงมากๆครับ เลยนำมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมคลิปนี้ด้วยนะครับ เราก็มาฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อไปของผมในอนาคตด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามกันนะครับ โอเคครับ เราไปชมคลิปกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับ โอเคครับ เรามาชมองค์แรกกันก่อนเลยนะครับ องค์แรกของเรานะครับ จะเป็นพระสมเด็จนะครับ ข้างหลังเป็นรูปปั๊ม หน้าหลวงพ่อนะครับ แล้วก็เขียนว่าหลวงพ่อขอมนะครับ เป็นวงกลมนะครับ นี่ครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นสมเด็จนะครับ ซึ่งองค์นี้นะครับ จะมีความเก่าและคลาสสิกอยู่นะครับ แต่ว่าองค์นี้นะครับมีการตำหนินะครับ มีตำหนิก็คือมีการแตกนะครับ บริเวณ ช่วงระหว่างนะครับ ตรงนี้ฮะ เพราะว่าน่าจะเป็นเกิดจากคนเก่านะครับ ที่เป็น เจ้าของเก่านะครับ ไปเลี่ยมแล้วก็เกิดการแตกหักข้างในนะครับ แต่ก็ยังเป็นพุทธคุณที่ดีอยู่นะครับ พระที่ ยังเห็นได้นะครับ ได้ชัดเจนนะฮะ จะเห็นได้เลยนะครับว่าเป็นพระที่ นะฮะนี่ครับมาซูมให้เห็นกันเลยนะครับว่า เนื้อพระเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ข้างในครับก็จะมีแผ่นเหมือนกับทองคำเปลวนะฮะ ซึ่งสันนิษฐานว่านะครับ น่าจะเกิดจากเจ้าของเก่านะครับ ที่ ได้เลี่ยมเอาไว้นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นองค์นี้นะครับ จะมีความพิเศษนะครับ ที่ใบหน้าของหลวงพ่อนะฮะ มีคราบดินติดนะครับ ซึ่งจะเห็นได้นะครับว่าเป็นคราบเก่ามากๆเลยนะครับ แล้วก็จะเขียนว่าหลวงพ่อขอม นะฮะ ซึ่งใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ ที่เป็นวงกลมแล้วก็เขียนว่าหลวงพ่อขอมนะครับ เป็นการปั๊มนะครับด้านหลังนะครับของตัวสมเด็จนะครับ ซึ่งจะเห็นได้เลยนะครับว่ามีความคลาสสิกมากๆครับ แล้วมาดูขอบข้างนะครับ นี่ครับจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ว่ามีการ หักนะฮะเกิดขึ้นนะครับ ด้านในนะครับนี่ครับ จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ เรามาซูมให้ดูชัดๆเลยนะครับว่า มีความ ขลังยังไงแล้วก็มีคราบ ต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นนะฮะ อยู่ข้างในนะฮะ ถือว่าเป็นพระที่ มีพุทธคุณนะฮะ ดีอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับ องค์ที่1นะครับที่เราได้นำมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ โอเคครับเราไปดูองค์ที่2กันเลยนะครับ องค์ที่2นี้นะครับก็จะเป็น สมเด็จสายรุ้ง พิมพ์ปกโพนะฮะสมเด็จปกโพนะฮะของหลวงพ่อขอมนะครับ ซึ่งเราจะมาชมด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับนี่ครับ ด้านหน้านะครับก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าองค์นี้นะครับจะแตกต่างจากพิมพ์เมื่อกี้เลยนะครับ มีความคมชัดนะครับของซุ้มนะครับ แล้วก็ของเนื้อพระนะฮะ แล้วก็ มีความครบสมบูรณ์นะครับ นี่ครับมีความ ชัดเจนนะครับของตัวองค์พระนะครับแล้วก็พื้นที่ต่างๆนะครับของสมเด็จ นะฮะ ซึ่งสามารถพิจารณาได้นะครับ นี่ครับเรามาดูกันใกล้ๆกันเลยนะครับ นี่ครับ จะเห็นได้นะครับว่ามีความสวยคมชัดนะครับเส้นสายนะครับ ของสมเด็จพิมพ์นี้นะฮะ จะเห็นได้เลยนะครับว่าพระของหลวงพ่อขอมแต่ละรุ่นแต่ละพิมพ์นะครับมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ โอเคครับเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับนี่ครับด้านหลังจะไม่เหมือนกับองค์ที่แล้วนะครับ ด้านหลังของสมเด็จองค์นี้นะครับก็จะเป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อนะครับนั่งขัดสมาธิอยู่นะครับแล้วก็รอบๆตัวหลวงพ่อนะครับก็จะเหมือนกับออร่านะครับเป็นรูปใบโพธิ์ครับและด้านล่างก็จะเขียนว่าหลวงพ่อขอมนะครับซึ่งการตอกนะครับองค์นี้นะครับจะตอกแบบชัดเจนนะครับจะเห็นเส้นสายของหลวงพ่อขอมนะครับ ซึ่งองค์นี้นะครับถือว่าเป็นองค์ที่สมบูรณ์นะฮะ แล้วก็มีพิมพ์ที่ ชัดเจนนะครับนี่ครับเรามาดูแบบใกล้ๆแบบชัดๆนะครับนี่ครับ จะเห็นได้นะครับว่าเป็นรูปขัดสมาธิของหลวงพ่อขอมนะครับ แล้วก็เขียนว่าหลวงพ่อขอมนะครับ แล้วก็นี่ครับเนื้อมวลสารต่างๆนะครับ แล้วก็สีของสีผิวรุ้งนะครับ นี่ครับ นี่ฮะ มีความชัดเจนนะครับ ยังเห็นเส้นสายชัดเจนนะครับจีวรนะครับ นี่ครับ ตามนี้เลยนะครับ ขององค์นี้นะฮะนี่ครับเรามาดูขอบข้างกันหน่อยนะฮะ อันนี้ก็ขอบข้างของ สมเด็จองค์นี้นะฮะ นี่ครับ ขอบข้างนะครับ ซึ่งเป็นพระที่ตอนนี้ครับกระแสมาแรงมากๆครับ กระแสของพระรุ่นของหลวงพ่อขอมนะครับ มาแรงมากๆครับ โอเคครับ องค์ที่สองก็จะประมาณนี้ครับผม เรามาดูองค์สุดท้ายกันเลยนะครับ ของคลิปนี้นะฮะ องค์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นองค์นี้ครับผม สมเด็จองค์นี้นะครับ จะพิมพ์ใหญ่นะฮะมีความใหญ่กว่า สมเด็จองค์อื่นๆที่ผมได้นำมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ซึ่งมีความชัดมากๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงแบบไหนนะครับ โอเคครับ นี่ครับผม นี่ครับจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะฮะองค์นี้นะครับมีความใหญ่ นะครับ แล้วก็มีความหนาด้วยนะครับ นี่ครับ นี่คือด้านหน้าของสมเด็จของหลวงพ่อขอมอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ เนี่ย องค์นี้ด้านหน้านะครับ ก็จะเห็นได้นะครับว่ามีความใหญ่ นะฮะ นี่ครับเรามาชมกันแบบชัดๆเลยนะครับ นี่ครับ จะเห็นเส้นสายอย่างชัดเจนนะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับ แล้วก็องค์นี้นะครับมีสภาพที่สมบูรณ์ เป็นพระที่มีความชัดเจนมากๆนะครับ ของหลวงพ่อขอมนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างครับ นี่ครับด้านหลังนะครับก็จะเห็นได้เลยนะครับว่า มีความใหญ่นะครับ แล้วก็มีความคมชัดมากๆครับ องค์นี้นะฮะ ซึ่งนะครับนี่ครับความคมชัดนะครับ ด้านล่างนะครับจะเขียนว่าหลวงพ่อขอมนะครับ แล้วก็จะมี การปั๊มแบบลึกมากเลยครับ องค์นี้นะฮะนี่ฮะแล้วก็เห็นได้ชัดเจนมากๆครับ ด้านในนะครับ สวยงามมากครับองค์นี้นะฮะ เห็นเส้นสายนะครับโคด้านในเลยนะครับ ถือว่าเป็นพระรุ่นนี้ครับเป็นพระที่สวยงามน่าเก็บมากๆครับ นี่ครับเรามาดูกันชัดๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ถ่ายแบบแสงธรรมชาติเลยนะครับ นี่ครับ ด้านในนะครับ ตัวปกโพฮะสวยงามมากครับ แล้วก็เป็นรูปของหลวงพ่อนั่งขัดสมาธิเหมือนกันครับ แล้วก็เขียนว่าหลวงพ่อขอมนะครับ ดูครับ เส้นสายชัดเจนนะครับ เนื้อพระผิวพระนะฮะสวยงามมากครับ นี่ครับด้านข้างของ องค์นี้นะครับ สมเด็จองค์นี้นะฮะ สวยมากครับองค์นี้นะฮะ ถือว่าเป็นพระที่น่าเก็บแล้วก็ตอนนี้ครับกระแสร้อนแรงมากๆครับ สำหรับหลวงพ่อขอมนะครับ รุ่นสมเด็จสายรุ้งนะฮะ เรามาเทียบให้เห็นกันเลยนะครับว่าองค์ด้านซ้ายมือนะครับจะใหญ่กว่านะครับ จะสูงกว่าองค์ด้านขวามือนะครับ ที่เป็นปกโพนะครับ ซึ่งนะครับด้านหลังก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งด้านหลังนะครับจะมีความใหญ่กว่านะครับ ส่วนด้านขวามือก็จะมีความเล็กกว่านะครับ จะเห็นรายละเอียดได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ว่ามีความสวยงามที่แตกต่างกันอย่างแน่นอนครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับนี่ครับ ซึ่งเนื้อพระนะครับ เนื้อพระเหมือนกันมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็น สมเด็จสายรุ้งนะครับ ก็จะมีความสวยงามคล้ายๆกันครับ นี่ครับ ทั้ง3พิมพ์นี้นะครับ คาดการณ์นะครับในการสร้างนะครับ3พิมพ์นี้น่าจะราวๆปี 2500 นะครับ เป็นต้นไปนะครับ ถึงปี 2505 ประมาณนี้ครับ ก็มีความสวยงามคนละแบบนะครับ มีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกัน แต่ก็ยังคล้ายๆกันอยู่นะครับ ของหลวงพ่อขอมนะครับ ก็เป็นพระที่เก่งนะครับ หลวงพ่อขอมเป็นพระที่เก่งในด้านของ
เมตตาแคล้วคลาด
แล้วก็ด้านคงกระพันนะครับ ของหลวงพ่อนะฮะ
แล้วก็พระที่ท่านจัดสร้างนะครับ มีมากมายเลยนะครับ แล้วก็เป็นพระอีกหนึ่งคณาจารย์ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ที่มีชื่อเสียง
และคนในพื้นที่นะครับ ต่างให้ความศรัทธานะครับ ในตัวของหลวงพ่อนะครับตราบจนปัจจุบันนี้เลยนะครับ วันนี้นะครับเราได้นำพระเครื่องนะครับ ที่มีพุทธคุณดีพุทธคุณเด่นอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อขอมที่เป็นกระแสร้อนแรงอยู่ในขณะนี้นะครับ
เพื่อให้พี่ๆและเพื่อนๆทุกคนนะครับ สามารถศึกษาและเช่าหากันได้นะครับ และมาแชร์ประสบการณ์นะครับ
เกี่ยวกับรุ่นนี้ให้ฟังกันได้นะครับ ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อไปในอนาคตให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ